สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ Bk.OnTour ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี เข้าสู่ช่อง Bk.OnTour มาเที่ยวอ่างศิลากันครับทุกคน เลย โอ้ อันนี้อาหารทะเลสดครับทุกคน อืม มันคืออาหารสดครับทุกคน วันนี้มาเที่ยวอ่างศิลาชลบุรีครับทุกคน Bk.OnTour พามาเดินเที่ยว ตลาดอ่างศิลา คนเยอะด้วย อาหารสดอาหารแห้งมีหมดครับทุกคน ตึ๊ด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  มาเที่ยวอ่างศิลาก็จะมาลืมซื้อข้าวหลามนะทุกคน แล้วก็เขาเรียกอะไรนะ
ขนมจาก
ขนมจากครับ ขนมจากครับทุกคน
ขนมรักค่ะ
ขนมรัก
คิดถึง
อืม ขนมคิดถึงแม่ค้าขนมคิดถึง แป๊บหนึ่ง
ปลาหูไปซีก็มีจ้ะ
อืม จากคุณนุ้นแต่เอาไปไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์
ใส่ซีลสุญญากาศแบนๆได้
แผ่นซีลให้ได้นะคะ
เออเนี่ยเป็นเป็นเป็นแบนเลยเนี่ยใส่ได้
แบนๆประหยัดพื้นที่ค่ะเดี๋ยวซีลให้ค่ะ
ตั้งหลายกิโล
สิบโลใส่ถุงใส่กระเป๋าได้แน่นเลยพอดี
อยากได้นี่สามร้อยนี่สวย มาเที่ยวอ่างศิลาก็มาซื้อกันได้นะทุกคน บี เค on Tour พามาเที่ยว สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับวันนี้ บี เค on Tour พามาเที่ยวอ่างศิลา ที่ตลาดอ่างศิลาครับทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ บี เค on Tour ครับทุกคน